Feeling sight.
แต่ยัง
อันนี้นะครับอ้าว
Rain is down.
แต่ยัง
ดังแล้วดังแล้วปกติมากเลย heaven heaven heaven
เหี้ย
ไอ้ควายขวามือมึงก็มี Vandal มึงเดินมาเก็บ Phantom
ยิงกระสุนมัน ไม่โดนขนาดนั้นเลยเหรอ
Spike down A.
Going up.
ยังอย่ากดแรง
มันไม่ได้วิ่งมาไอ้น่ามันยืนมองเหรอไม่รู้ยืนมองทำควยแล้วก็ไม่รู้ยืนทำหาอะไรก็ไม่รู้
จะไปเลยก็ได้นะ
Got spike.
Thirty seconds left.
Spike planted.
มีทำที่นะไอ้สัส
ไอ้
เออ
No charges left.
มาเต็มเลยดู
เว้ย
One enemy remaining.
เก็บ Phantom กูได้
ในนาใช่ไหมในนาอยู่ท่อ
ดี
That's it. Break time.
อยู่ท่อ
Right here.
โดดมันเพิ่งโดด
ท้ายนะท้ายนะท้ายนะท้ายมีตัวนะท้ายมีเอาแทนแล้วเอาแทนมันตีมามันตีตีอย่างเลย
เฮ้ยโอ้โหเสกแม่งโคตรสัมผัสยีโดนหัวกูสองเม็ด
Last player standing.
เย็ดแม่
Spike planted.
อิมละ
เจ็บไม่เจ็บอะ
That's done. Careful now.
One enemy remaining.
No, you don't.
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เอโร่พี่เชเขาเอาของจริงว่ะ
ของจริงมาตันหรอมึงจะหนีกูไปไหนเลย
เชน่ามาแล้วน่ะ
หนีกู
เฮ้ย
ติดมิด
โอ้โหเดินยิงเลยมันเดินยิงเลย
Spike down B.
อยู่ซ้าย
ไม่รู้เลยนะ
ใช่
Go.
นี่มันอยู่เนี่ย
One enemy remaining.
เฮ้ย
ตัว
เสร็จกด
โอ้ heaven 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 heaven
One enemy remaining.
ไปกูเลย
ชิวอ่ะไอ้แผลปีก
มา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 
They're super dead.
ตัวเดียว
เฮ้ยเอ้ยมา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 
เอเหรอ
แข่งนะแข่งนะ
Spike down A.
ขึ้นแรมป์อ่ะ
heaven
เข้าไปยังวะ เข้าไปแล้วล่ะ
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไม่ไม่แค่ในแล้วเตะกันเลย
Careful now.
Shut down.
Spike down B. One enemy remaining. Flawless.
เต็มโลกเลย
เฮ้ยเซตเอ
เซตเอว่ะ
เซตเอเซตเอ
จะได้เหรอ
มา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 
Spike down A.
ไปลากไปลากผีไปเลย
โอ้โหกูพลาด
ลากผีได้มาลากโอ้
เฮ้ยขอเอ็ดดิขอเอ็ดดิขอขอเอ็ดดิขอเอ็ดดิ
นี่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 
เออ
Enemy remaining.
มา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 
Defenders win.
เหี้ยมันก็จะยิงนั่นเลยหน้ากูเห็นหน้า
ไป
Seek them out. Enemy spotted A.
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เข้ามาเข้ามา
เข้าได้ก็ได้
Our spike carrier.
โอ้วันนี้ไม่วันนี้เป็นอิสระ
Spike down A. One enemy remaining.
ไอ้
เฮเว่นวะ
กำลังถือมีดเลยไอ้สัตว์
I got the
ไปไปไปเดี๋ยวกูดูให้
Looks like I am the stronger one.
ไม่ทาไม่ทีเป็นสัตว์ไอ้เหี้ย
Blocking sight. Yikes.
Spike down A.
I got the spike.
เคลียร์ปิด smoke ได้ปะ
Healing over here.
ไป
Blocking sight. Film it. No charges left. Vision. You will not kill my ally. Heal up, squad.
ยุงบนหมด
ล่างตัว
One enemy remaining.
Blinded.
ลบแปดสิบ
Hawk out.
กูเอ็ดเหรอโอ้ my god อยู่ซ้าย
การเด่น
ช็อตขึ้นช็อตแล้วนะ
ช็อตเข้า ช็อตเข้า เข้าไปละ
สโมกเลย
หัวดิ้งดิ้งตัวหนึ่งดิ้งหัวไปตัวหนึ่ง
Night night.
One enemy remaining.
หลังหลังหลังรถไฟหลังรถไฟใช่ป่าวะใช่หลังรถไฟหรือมันก็ได้เฮเว่นอะ
เน็ต
I'm still hungry.
เต็มเลย
Reloading. Cutting the vision.
Spike down A.
Reloading. Spike is safe. Reloading.
One enemy remaining.
ปืนหาวดังตึมเลย
There you are, you little shit.
เพื่อความมั่นใจ
มี
บีตัว
Who's next?
เขาไม่ไม่เห็นไม่เห็นนะเขาไม่ไม่เห็นนะ
เฮ้ย
เอาดิขวามือ
One enemy remaining.
ผมเล่นปืนเขี้ยไอ้สัตว์มัน
Just give me a moment.
คืนเขาเล่นหกนี่กูทำยี่อะไร
เสียงเอ
เอ
เอเหรอ
เออ
มาแล้ว
โมนะ
อัพมิดด้วย
ระวังนะมีรูนะพลาดเขาแล้วบอกเขาแล้วบอก
ยัง
เอ้า
การเดียนการเดียน
ถ้าไม่มีใครใส่ครับ
โอ้
โอ้ปืนก็
Stay down.
โอ้ย
Oops. Blocking sight. Three.
One enemy remaining. Spike down A. A.
You should have seen your
จอยยายาพีทะลุไอ้ตรงที่กด
อย่าเพิ่งอย่าโพอย่าโพ
See ya.
ที่ถามคนดูมีสนามไม่มีใครอยู่
One enemy remaining.
นู่นอยู่นั่นแหละขวา
เดียวอะ
พวกคุณไม่ต้องดูดูบางอย่างไม่ออกไอ้เหี้ย
มากูมาคงด่าแล้วแหละรู้ทรง
ปิดปิดอะไรวะ
Blocking sight.
เอเว่น
Barrier created.
One enemy remaining.
อยู่นี่อยู่นี่นี่การเด้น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 
Enemy spotted A.
Flawless.
Reloading. I myself that was good. Reloading.
ตาย
มันเปิดประตูมันเปิดประตูมันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่เรืออยู่เรือ
ไอ้เหี้ย
ไอ้มือไอ้มือ
One enemy remaining.
เออระวังระวัง
อยู่ไหนบ้างอะ
Blocking sight.
เข้ามาในสายแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บตัว
One down.
ไม่ได้เลย
Headshot.
เอาร้อยห้าจาก
Blocking sight.
วางเกียร์วางวางมองอยู่ ไม่มีตัว มีตัว มีตัว
One enemy remaining.
เลย
แล้วนะแล้วนะ
มันปิงอ่ะไอเนี่ย
เอาไปกินด้วย
มันเป็นพันแปด
Ooh. Reloading.
โอ้ my god
ไม่มี ไม่มี เอ ไม่มี เอ ไม่มี เอ ไม่มี
วิ่งอยู่
ไป เข้าไป
One in three, one in three, three, three.
One enemy remaining.
Three last, three last.
Blocking sight.
Kabi, Kabi.
Here.
เริ่มไปต้องโผล่เริ่มไม่ต้องโผล่เริ่มไป
Last player standing.
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบนัดเดียว นัดเดียว ชุบก็ได้นะ เอ้ย แต่ชุบหัวกูโผล่นะ
Your duty is not over.
เออนั่นแหละ
One.
You were a boulder. I am a mountain.
So good lah.
มาเลยเพื่อนมาแน่
Blasting up.
ระวังนะมันมีชุบนะเว้ย มันหาโอกาสชุบอยู่นะ
มันเอากูนะ
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
Last player standing.
One down.
One enemy remaining.
Nice one, dead. So good lah.
อยู่โซกูอู้ล่ะ
Reloading.
อ่ะ พร้อม
เดี๋ยว
เอเว่นโดดลงมา หลังกล้อง หลังกล้อง หลังกล้อง
Blocking sight.
ก็กูบอกแล้วว่าหลังกล้อง
โอ้โห
เอาแล้ว
Spike down
มีบอมเดินไปตรงนั้นทำไมอะเพื่อน ไปเล่นเล่น
One flank, one flank, one flank, one flank.
ที่ตรงแฟงนั่ง
One flank, one flank.
Last player standing. One enemy remaining.
เดี๋ยวกูดูหลังให้
พี่
นี่ไงหลัง หลังหมดแล้วนะ หลังตายแล้วนะ
ดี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 
ใจเย็นใจเย็นได้ปะค่อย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 เล่น เดี๋ยวในซ้ายตัวหนึ่งเอาเอาเอา
ให้เร็ว ลงมาเลยลงไหนมา
Enemy
ไปไปไป
One, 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 one. Side, side, side.
เคเคเค
What's this?
กูมีตินะ
One enemy remaining.
ไม่ต้องละ
ตีเลยตีเลยอย่างไรก็ต้องใช้อ่ะ
Aw, thought you'd try harder.
Attackers win.
ที่เป็นทำนองพ่นคำผ่านลำคอได้แค่สองคำให้มึงจองจำเปลี่ยนเป็นลองทำกลายเป็นทองคำไม่ต้องกำดอดูแลวจดดูแลวจำกลับไปหัดมาละกันเพราะกูเชื่อว่าสักวันคนที่กล้าลงมือทำไม่มีคำว่าเสียใจต่อให้ใครจะไม่จำต่อให้กูจะไม่ดังต่อให้มึงจะฟังไม่ฟังต้องลองดูเอาเองละกันอยู่ที่ว่าจะทำไม่ทำเสียงมึงมีแสงไม่ต้องเถียงพรแสวงมึงมาก่อนอย่าอ่อนแรงปีนกำแพงกูพร้อมแซงมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงต่อให้โลกจะเปลี่ยนแกงกูจะเป็นคนเปลี่ยนเกมเส้นทางที่เลือกกูจะเสี่ยงเอง